SPF ห้าสิบ พี เอ บวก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  สี่บวก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเอง
ค่ะ
ฉันป้องกันแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการส้มใสใส่ใจคุณกันในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็มาพบกับคุณอ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ คือมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณอ้อยคะว่า
ค่ะ
SPF ห้าสิบ พี เอ บวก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  สี่บวกในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยหมายถึงอะไรคะ ปกป้องแสงแดดได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณออยคะ
อ่าต้องบอกก่อนนะคะว่า เอส พี เอฟ คืออะไร
ค่ะ
ค่ะ เอส พี เอฟ หรือ Sun Protection Factor นะคะ เป็นค่าที่แสดงถึงความสามารถในการป้องกันการไหม้แดงของผิวจากการสัมผัสรังสี
ค่ะ
ยู วี บี ค่ะ จะยกตัวอย่าง ถ้าเป็น เอส พี เอฟ สิบห้า ค่ะ จะมีความสามารถในการดูดซับรังสี ยู วี บี ได้ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อื
เอส พี เอฟห้าสิบ
ม
นะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพในการดูดซับรังสี
ค่ะ
ยู วี บี ได้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กลางแสงแดด
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราไม่ทาผลิตภัณฑ์กันแดดเลยอะค่ะ เป็นเวลาสิบ
ค่ะ
นาที ผิวของเราก็อาจจะมีอาการไหม้แดง
อื
ขึ้นมาได้ค่ะ
มถึงว่าล่ะค่ะคุณผู้ชม เวลาที่เราเดินออกไปข้างนอกแล้วเกิดอาการแบบเป็นผื่นสีแดงๆบนหน้าหรือลำตัวเวลาเราโดนแสงแดดเนี่ย อันนี้คือมันมันคือการไหม้แดงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว พี เอ อันนี้คือหมายความว่ายังไงล่ะคะคุณออย
เอ่อ พี เอ นะคะ หรือว่า
ค่ะ
Protection Grade of ยู วี เอ ค่ะ เป็นค่าที่แสดงถึงความสามารถของผลิตภัณฑ์ในการป้องกันการดำคล้ำของผิวหนังจากการสัมผัสรังสี
ค่ะ อื
ยูวี
ม
เอ ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นค่าที่ทางสมาคมเครื่องสำอางแห่งประเทศญี่ปุ่นได้กำหนดไว้ให้ใช้แทนค่า
ค่ะ
ยู วี เอ พี เอฟ ค่ะหรือ Ultraviolet A Protection ค่ะ
อื ม
โดย พี เอ หนึ่งบวกนะคะ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ยู วี เอ ที่ระดับต่ำค่ะ
ที่ระดับต่ำที่สุดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ส่วน พี เอ สองบวกนะคะ จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ยู วี เอ ที่ระดับปานกลาง
ค่ะ
พี เอ สามบวก และ พี เอ สี่บวกนะคะ ก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกัน
ค่ะ
ยู วี เอ ที่ระดับสูงและสูงมากค่ะ
สูงและสูงมาก
ใช่ค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ของเรามีถึงสี่บวก
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าสามารถปกป้องป้องกันได้ถึงสูงที่สุด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือการเราคิดค้นมาแล้วใช่ไหมคะ เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ หรือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการปกป้องดูแลผิวเป็นอย่างดี
ค่ะ
ด้วยความใส่ใจจากส้มใสของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณคุณออยมากเลยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ
ค่ะ
มีความสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้โพสต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ